ไม่ได้ถ่ายรูป
ใช่ โอ้เสียง เสียงน่ากลัวมาก
ตัวผู้ ชื่อเขา
อืม โอ้ นู่นนอนอยู่นู่นนะ อืม สวัสดีครับอยู่กับผมช่องจ่าเก๋อีสาน Channel คือเก่าครับ มามาเบิ่งเสือครับพี่น้อง อืม อืม ก็แต่นั้นมันไม่หิวมันก็ไม่มีอาหารมันก็ไม่กิน น่าจะไม่หิว แต่ตัวนี้คำรามอย่างเดียวเลย
ไม่ไหว
เออ เดี๋ยวไป
ตัวนั้นจะร้อง
เออ เอา มันไม่ค่อยเห็น เสียงดังมาก โอ้
ตัวนั้นตัวใหญ่กว่า คนตัวนั้นจะใหญ่กว่า
อืม
สูงด้วย
ไป อืม เรียกน้องออกมา
มันไม่ไป
ไม่ใช่เข้ามาน้องหายนะเรียกน้องออกมา
ยังไม่ได้ทำตังเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ทำตังเลย
เอาเห เออ เบ็ด
ติดต่อซื้อตั๋วชมสัตว์กันได้นะคะ หรือเดินดูตรงนี้ก่อนได้นะคะ หรือสนใจที่จะเข้าชมเสือท่านละยี่สิบบาทมาด้านนี้กันได้เลยนะคะ
แต่ก่อนเขามีนะแต่หายไปไหนไม่รู้นี่ ตะกรุดนางเสือ ของเขาหายไปไหนไม่รู้ อืมได้ เขาหายไปไหนไม่รู้อ่ะ แบบนี้เลย โอ้หนังเสืออะไรนะโอ้
บูชาเรียบร้อยแล้ว งานเสือก็มีนะคะ
อืม สวย นะครับ หายไปไหน
กาญจนาไปคาเฟ่จ้า
ตัวนู้นมันยังไม่ได้กินน่ะ
ฮะ
ตัวนู้นมันยังไม่ได้กินมันก็เลยแบบ
ใช่คนก็เขาคนอันนี้เขาก็บอกให้ไปให้ไปตัวโน้นบ้างไงมันไกล
แกว่งแกว่ง ก็ไม่เอามันออกมาสลับกันไง
เขามองไหม
ไม่เดี๋ยวไปท้อง ไข่เน่าคืออะไร
ฮะ ไข่เน่าคืออะไร
เออ ไม่รู้
ไข่เน่า แถวนี้มันหอมอะไร ไม่ไม่ไม่ มัน
เข่งนี่
มันมันกลิ่นเหมือนอะไรกลิ่นอะไร ไปไหน เอาไปนู่นไหม เอาเถอะ
อันนี้เงียบออนที่ตอนนั้นที่เรามา
ใช่
มันร้อนด้วย
มันร้อน
โอ้ยนู่นมาแล้ว
นี่คืออะไรแมงมุม ขี้หาง
เราจะพาไปชม ตลาดน้ำอยุธยา ตลาดน้ำอยุธยาของแท้ต้องมีป้ายกำแพงเมือง
เนี่ย อืม ตลาดน้ำอโยธยา ธรรมชาติ บ้านๆ เรือยังใช้เรือแบบ ไม่ ไม่ใช่เป็นคอปั่น ฮะ อยู่ร้านไหน ร้านไหน
มีล่องเรือด้วยนะ
ไม่ต้อง เสียค่าเข้าให้ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ